โดยในภาคเช้าคณะสงฆ์และสาธุชนได้ร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร พิธีกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย ก่อนนั่งสมาธิร่วมกัน จากนั้นทุกท่านปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย เมื่อถึงเวลาสว่างได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีล 5 และประกอบพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา โดยมีประธานคือกัลยาณมิตรแถว สอประเสริฐ ต่อด้วยพิธีสวดพระอภิธรรมพระสุธรรมญาณวิเทศ โดยมีประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรสมดี กัลยาณมิตรศรีมอน แก้วมหาวงศ์ พร้อมกันนี้คณะประธานและสาธุชนได้ทอดผ้าบังสุกุลจีวร ส่วนคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าบังสุกุล จากนั้นเป็นพิธีถวายมตกภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรอานนท์ จันทวงศรี และกัลยาณมิตรสมพร ปาระเคน เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ก่อนที่ประธานนำกล่าวคำถวาย และสาธุชนทุกท่านจะได้ร่วมการถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ และโอกาสนี้พระนักปราชญ์อาภานันโทได้กล่าวสดุดีคุณของพระสุธรรมญาณวิเทศ ก่อนที่จะได้ชมสื่อประมวลภาพการสร้างบารมีของท่าน และสุดท้ายได้หลับตากลั่นใจให้บริสุทธิ์เพื่อถวายอุทิศบุญแด่พระสุธรรมญาณวิเทศ นอกจากนี้นะคะ ทุกท่านยังได้ร่วมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์เพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ และถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ค่ะ